ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นประจำทุกวันเนาะวันนี้วันที่ หก มกราคมวันพฤหัส วันนี้บอลอิตาลีกลับมาหมดแล้วนะ อิตาลีเริ่มเตะวันนี้วันแรกของปีใหม่ วันนี้อิตาลีเตะกัน สิบ คู่เลยนะ บอลลีกอื่นยังไม่มีนะ อังกฤษก็พักกันไปก่อนสเปนกับเยอรมันก็ยังไม่กลับมา วันนี้อิตาลีมาแล้ว สิบ คู่เลยวันนี้ไล่ตั้งแต่หัวค่ำเลยนะ หกโมงครึ่งไปยันตีสองสี่สิบห้าเลยก็คือ สิบ คู่ไล่กันไปเลย วันนี้เลือกมา สี่ คู่ เลือกมาเป็นคู่ BOLOGNA เจอกับอินเตอร์มิลาน อตาลันตาเจอกับโตริโน เอซีมิลานเจอกับโรม่า แล้วก็ยูเวนตุสเจอกับนาโปลี วันนี้คู่เอกผมเลือกคู่ AC มิลานกับโรม่านะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันเนาะ ก็ฝากกันไว้นิดนึงสำหรับ Soccer Sniper มาดูกันเลยว่า คู่นี้ที่ผมจะเอามาคุยเนี่ย คู่ AC MILAN กับโรม่ามีข้อมูลอะไรกันบ้าง วันนี้ AC มิลานเล่นในบ้านนะ โรม่าไปเยือนวันนี้เล่นกันที่สนามซานซีโร่บ้านของ AC มิลานเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง AC มิลานกับโรม่านะวันนี้ ห้า องศาที่อิตาลีก็ถือว่าเย็นๆเลยสำหรับช่วงปีใหม่ในอิตาลีนะ มาดู head to head กันก่อนของคู่นี้ head to head ที่เจอกันมา หก นัดหลังสุดนี่เป็น AC มิลานชนะได้ สาม แล้วก็เสมอ สอง โรม่าชนะ หนึ่ง สอง นัดล่าสุดนี่ AC มิลานชนะได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในการเล่นเป็นทีมเยือนทั้งหมดเลยนะ เอ ซี ชนะ สองหนึ่ง สองหนึ่ง แล้วก็มีเสมอ สามสาม มี AC มิลานชนะ สองหนึ่ง โรม่าชนะนู่นต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบเก้า เลยนะ ก็คือมีโรม่าชนะ สองหนึ่ง ไปครั้งเดียว หก นัดหลังสุดนี่เป็น AC มิลานทำได้ดีกว่าค่อนข้างชัดเจนเลย มาดูตารางคะแนนกันหน่อยตอนนี้ AC มิลานอยู่ที่ สอง นะ มี สี่สิบสอง คะแนนจาก สิบเก้า นัด ชนะ สิบสาม เสมอ สาม แพ้ สาม นะ ตาม เอ ซี ตามอินเตอร์มิลานจ่าฝูงอยู่ สี่ แต้ม ส่วนโรม่านี่ลงไปอยู่ที่ หก เลยนะ มีแค่ สามสิบสอง คะแนนเองจาก สิบเก้า นัด ชนะ สิบ เสมอ สอง แพ้ไป เจ็ด เลยนะ แพ้เยอะไปหน่อยนะสำหรับโรม่าฤดูกาลนี้ลูกทีมของโชเซ่มูรินโญ่นะ ตอนนี้มิลานตำแหน่งในตารางดีกว่า ผลงาน head to head ดีกว่านะ มาดูฟอร์ม หก แมตช์ล่าสุดของทั้งสองทีมกัน AC มิลาน หก แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง นะ แพ้ก็มีแพ้นาโปลี หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีแพ้ลิเวอร์พูล สองหนึ่ง นะ นอกนั้นเวลาเจอกันในบอลลีกนี่มิลานชนะได้หมดเลยนะ ชนะเจนัว สามศูนย์ ชนะซาแลนิตาน่า สองศูนย์ และนัดล่าสุดนี้ชนะเอมโปลีไป สี่ ประตูต่อ สอง เลย ถือว่าฟอร์มพอใช้ได้เลยสำหรับ เอซี มิลานจะมีแพ้ก็แพ้ลิเวอร์พูลนะในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็มีสะดุดแพ้นาโปลีไปนัดหนึ่ง ส่วนทางฝั่งโรม่า ผลงานพอกันเลยนะ หก แมตช์ล่าสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดล่าสุดนี่สะดุดเสมอซามโดเรียนะ ก่อนหน้านั้นฟอร์มดีเลย เจอกับอตาลันตาชนะไปได้ สี่หนึ่ง ชนะสเปเซียไป สองศูนย์ จะแล้วก็จะมีแพ้อินเตอร์เนี่ย สามศูนย์ แล้วก็มีแพ้ BOLOGNA นะช่วงตอน ต้นเดือนธันวาคม แพ้ สอง นัดติดเลย แพ้อินเตอร์กับแพ้ BOLOGNA นี่คือฟอร์มของทั้งสองทีมใน หก แมตช์ล่าสุด มาดูประตูได้เสียของทั้งสองทีมกันหน่อย เอซีมิลานแข่งแมตช์เป็นทางการ ยี่สิบห้า นัดยิงได้ สี่สิบหก เสีย สามสิบเอ็ด ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ ยิงเฉลี่ยเกือบละเกือบนัดละ สอง ลูกเลยนะ หนึ่งจุดแปดสี่ ประตูเสียเฉลี่ย หนึ่งจุดสองสี่ ประตู ส่วนทางฝั่งโรม่า ยี่สิบเจ็ด นัดยิงได้ ห้าสิบสี่ เสีย สามสิบสาม ใกล้เคียงกันนะ ผลต่างประตูได้เสียนี่คือ ใกล้เคียงกันเลยนะ ประตูเสียโรม่านี่เฉลี่ยเสีย หนึ่งจุดสองสอง ประตูก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับโรม่า มาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่โฟเบตเก็บมาให้หน่อยหนึ่ง เอซีมิลานเนี่ยอันนี้น่าสนใจเลย ยี่สิบ นัดหลังสุด เอซีมิลานแพ้ไปแค่ สาม เลยนะ แล้วก็ไม่แพ้ไป สิบเจ็ด นัดนี่คือฟอร์มค่อนข้างดีเลยสำหรับ เอซีมิลานในชั่วโมงนี้ เดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนกันหน่อย ทางฝั่ง เอซีมิลานเจ้าบ้านนะที่จะไม่มีชัวร์ๆเลยวันนี้จะมีซิมงเคลียกับปาเลกรีนะ แล้วก็ทางเบนตังเคอร์ ตูเล่ แล้วก็แคสซี่นี่คือไปช่วย ทีมชาติในฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นครับ ดูแล้วตัวที่มีผลจริงๆก็จะมีไซมงเคลียนไซมงเคลียปกติก็สลับลงตัวจริงตัวสำรองอยู่แล้วไม่น่าจะมีผลมากมาย แต่ที่มีผลค่อนข้างเยอะเลยก็จะเป็นเคสซี่นะ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกฟอร์มดีเลยตอนนี้ นะ ก็จะมีตัวเดียวนี่แหละที่จะมีปัญหานิดหนึ่งในมิดฟิลด์ทางฝั่งขวาของทาง เอซี มิลาน ส่วนทาง โรม่าตัวที่เจ็บลงไม่ได้สปินาโซล่านี่ลงไม่ได้เลยและแทมมี่ต้องเช็คฟิตแล้วก็เดียวล่ากับดาโบนี่ไปช่วยทีมในแอฟริกันเนชั่นครับนะ ดูแล้วผมมอง เห็นรายชื่อตรงเนี้ยมิลานเหมือนเหมือนจะขาดเยอะกว่า แต่ว่าตัวที่สำคัญเนี่ยผมมองว่าสำคัญของทาง โรม่านะน่าจะมีปัญหามากกว่า โดยทั้งเดียวล่าแล้วก็สปินาโซล่านี่คือตัวสำคัญของทางโรม่าเลยนะสปินาโซล่านี่เป็นวิ่งทางฝั่งขวาที่ลงไม่ได้แน่นอน แทมมี่ก็ยังต้องเช็คฟิตนะ แทมมี่อับบาฮัม เดี๋ยวมาดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นกันหน่อย สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทางฝั่ง เอซี มิลาน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโกเป็นแม็กแนน เซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นโรมันโยลี่กับโทโมรินะอย่างที่บอกไซมอนเคียก็ยังสลับสลับกันลงอยู่กับโทโมรินะตัวจริงก็คือเป็นโรมันโยลี่นะก็โทโมริกับเคียก็สลับกันเป็นตัวจริงแต่ว่านัดนี้เคียเจ็บก็ไม่น่าจะมีปัญหาโทโมริน่าจะเล่นได้ทางฝั่งซ้ายเป็นติโอเฟอร์นันเดสฟอร์มแรงเลยนะตอนนี้แอสซิสต์มากที่สุดในทีมเลยห้าแอสซิสต์ไปแล้วสำหรับติโอเฟอร์นันเดสวิ่งทางฝั่งซ้ายทางฝั่งขวาเป็นฟิโอเรนซี่มิดฟิลด์ตรงกลางสองตัวเป็นติโมบากาโยโกแล้วก็อเล็กซานโดโตนาลีนะมิดฟิลด์ตัวรุกสามตัวเป็นราฟาเอลเลอาแล้วก็ ดีอาร์สแล้วก็ซิเลเมเกอร์ซิเลเมเกอร์นี่ทางฝั่งขวาลงมาแทนเคสซี่นะหน้าเป้าก็ยังเป็น อับบาฮิโมวิชตัวเดิมนะส่วนทางโรม่า สาม ห้า สอง นะโกเป็นลุยปาติซิโอมิดเซนเตอร์แบ็กสามตัวเป็นอีบานเยสคริสมอลลิงแล้วก็มันชินี่นะมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นปาเลกินี่คริสเซนเต้แล้วก็เวอร์เตานะทางฝั่งซ้ายเป็นวีน่าฝั่งขวาเป็นคาสดรอปลงมาแทนสปินัสโซล่าข้างหน้าเป็นซานิโอโลกับแทมมี่อับบาฮัมก็ดูค่อนข้างสูสีกันเลยคู่นี้แต่มิลานเล่นในบ้านนะน่าจะได้เปรียบเดี๋ยวมาดูราคากันหน่อย ราคาวันนี้ให้เจ้าบ้าน AC มิลานต่ออยู่นิดๆนะต่ออยู่ปอแล้วก็ได้เต็มด้วยเนาะแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามก็ค่อนข้างสูงเลยราคาสูงต่ำนะโต๊ะมองว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะนะสองลูกครึ่งควบสามเลยสำหรับสกอร์สูงต่ำราคา AC มิลานต่ออยู่ปอเดี๋ยวมาดูกันว่าคู่นี้ผมจะเลือกไปทางไหนเนาะ จากข้อมูลที่เราดูมาทั้งหมดเนี่ยตัวเจ็บเนี่ย AC มิลานก็มีนะตัวที่ต้องไปช่วยทีมชาติก็มีทางฝั่งโรม่าก็มีอย่างที่ผมบอกนะสปินาโซล่านี่มีผลต่อเกมของโรม่าค่อนข้างเยอะเลยนะแล้ววันนี้เจ็บลงไม่ได้ ผมเชื่อใจ AC มิลานเจ้าบ้านน่าจะเบียดชนะไปได้นะ สอง หนึ่ง สาม สอง นะสกอร์น่าจะอยู่ประมาณนี้สกอร์อาจจะสูงด้วยซ้ำนะเพราะว่า AC มิลานเวลาเล่นในบ้านค่อนข้างดีแล้วยี่สิบนัดที่ผ่านมานี่ไม่น้อยเลยนะยี่สิบนัดแพ้ไปแค่สามเองนะที่เหลือสิบเจ็ดนัดนี่ไม่แพ้ใครเลยและข้างหน้าของ AC มิลานก็ยังมีสลาตันอิบราฮิโมวิชส่วนทางโรม่าแทมมี่ยังไม่แน่ใจว่าลงสนามได้หรือเปล่านะแล้วมิดฟิลด์ตัวรุกของ AC มิลานน่ากลัวทั้งหมดนะทางราฟาเอลเลอาทางดีอาร์สทาง เซเลเมเกอร์นี่ก็ถือว่าทำเกมรุกค่อนข้างดีแล้วแล้วตรงกลาง บากาโยโก้กับโตนาลี่นี่เล่นกันดีเลยนะยิ่งผมชอบโตนาลี่นะตัวนี้ดูเลยนะ โตนาลี่นี่คือปีโลน้อยเลยนะนะตอนนี้ฟอร์มกำลังดีเลยสำหรับโตนาลี่วันนี้ผมเลือกไปที่ AC มิลานเจ้าบ้านนะคู่เอกของเราผมเลือกไปที่ AC มิลานเดี๋ยวมาดูสามคู่ที่เหลือกันหน่อย สามคู่ที่เหลือไล่คู่หกโมงครึ่งในคู่แรก Bologna กับอินเตอร์มิลาน Bologna กับอินเตอร์มิลานวันนี้อินเตอร์มิลานต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งอินเตอร์มิลานอยู่ที่หนึ่งเลยนะ Bologna อยู่ที่เก้า ผลการเจอกันหลังๆนี่อินเตอร์เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะแล้วสกอร์ก็ค่อนข้างขาดด้วยวันนี้ผมเชื่อว่าอินเตอร์มิลานน่าจะเก็บชัยชนะได้เวลาเจอ Bologna นะเล่นค่อนข้างดีอินเตอร์มิลานเจอ Bologna นี่ยิงสองยิงสามตลอดนะแล้ววันนี้ราคามาลูกควบลูกครึ่งเหมือนจะแพงนะแต่ว่าอินเตอร์มิลานอยู่จ่าฝูงข้างหน้าลาตูโรมาร์ติเนสกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยได้พักมาเต็มๆในช่วงปีใหม่น่าจะเล่นดีนะสำหรับอินเตอร์มิลานคู่นี้อินเตอร์มิลานต่อลูกควบลูกครึ่งผมให้ต่ออินเตอร์มิลานไป คู่ที่สองแอตแลนตากับโตริโนแอตแลนตากับโตริโนวันนี้เล่นกันที่บ้านของแอตแลนตาแอตแลนตาต่ออยู่หนึ่งลูก สถิติที่เจอกันมาของคู่นี้แอตแลนตาเหนือกว่านะแต่ช่วงนี้ฟอร์มของแอตแลนตา drop ไปเยอะเลยตั้งกับก่อนปีใหม่นะช่วง พฤศจิกาธันวานี่แอตแลนตามีแต่แพ้กับเสมอนะแล้วก็ชนะก็ชนะไม่ขาดนะแล้ววันนี้มาต่อโตริโน่หนึ่งลูกโตริโน่ตอนนี้อยู่ที่สิบก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยแอตแลนตาอยู่ที่สี่แต่ฟอร์มของแอตแลนตาช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะแต่ช่วงก่อนหน้านี้ใน ฟุตบอล กัลโช่หรือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกช่วงตุลาช่วงกันยาเนี่ยแอตแลนตาดีมากเลยแต่ช่วงพฤศจิกาธันวานี่ฟอร์ม drop ลงไปเยอะเลยสำหรับแอตแลนตาวันนี้ต่อหนึ่งลูกผมยังเชียร์ให้ลองโตริโน่นะเพราะว่า หนึ่งคือแอตแลนตาฟอร์มยังไม่ค่อยดีแล้วพอผมมาดูเช็คตัวเจ็บตัวแบนของแอตแลนตาศูนย์หน้าตัวเป้าตัวเก่งเลยนะซาปาต้าลงไม่ได้แล้วก็แบ็คทางฝั่งซ้ายโรบินกูเซนก็ลงไม่ได้นะสองตัวนี้ตัวสำคัญของแอตแลนตาเลยที่ขับเคลื่อนเกมรุกของแอตแลนตาลงไม่ได้ทั้งคู่นะวันนี้เชื่อใจไปที่โตริโน่นะราคาแอตแลนตาต่อหนึ่งลูกลองไปที่โตริโน่ ส่วนคู่ที่สาม AC มิลานกับโรม่าก็เมื่อกี้ก็คุยกันไปแล้วนะเลือกไปที่เจ้าบ้าน AC มิลานราคาปอส่วนคู่สุดท้ายคู่ตีสองสี่สิบห้าเป็นคู่ใหญ่เหมือนกันนะยูเวนตุสเจอกับนาโปลี วันนี้เล่นกันที่บ้านของยูเวนตุสยูเวนตุสต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะทีมใหญ่เหมือนกันยูเวนตุสกับนาโปลีตอนนี้ยูเวนตุสไม่ได้อยู่ในหัวตารางแล้วนะตอนนี้ยูเวนตุสอยู่ที่ห้านาโปลีอยู่ที่สามเลยนะฟอร์มของนาโปลีค่อนข้างดีกว่าแล้วก็เช็คตัวเจ็บตัวแบนเมื่อกี้ยูเวนตุสไม่มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวคือโบนุชี่กับ คิเอลินี่นะแล้วก็มีดานิโลที่เจ็บลงสนามไม่ได้เลยสามตัวนี้คือ แผงกองหลังสี่ตัวของยูเวนตุสเนี่ยจะมีเดไลท์ตัวเดียวที่ลงได้นะสี่ตัวคือโบนุชี่ดานิโลแล้วก็คิเอลินี่เนี่ยลงไม่ได้เลยตอนนี้กองหลังของยูเวนตุสมีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วข้างหน้าของนาโปลีนี่ทั้งอินซีเย่ทั้ง ดรีเมอร์เทนทั้งซิลินสกี้ยังอยู่ครบนะ คิดว่านาโปลีเผลอๆบุกมาชนะยูเวนตุสได้เลยยูเวนตุสไม่มีกองหลังเลยนะ นัดนี้อันตรายสำหรับยูเวนตุสข้างหน้าของยูเวนตุสก็ดิบาร่ากับโมราต้าก็ยังไม่ได้คมสักเท่าไหร่นะ แล้วก็เคียซ่าก็ฟอร์มตกไปค่อนข้างเยอะเลยนะ วันนี้ผมเชื่อนาโปลีน่าจะมายันเสมอได้เป็นอย่างน้อยเลยล่ะเผลอๆพลิกชนะได้เลย วันนี้ยูเวนตุสต่ออยู่ครึ่งควบลูก ผมเลือกไปที่นาโปลีทีมเยือนนะโอเค สรุปอีกทีหนึ่ง สี่ทีม ใน สี่ คู่วันนี้นะ คู่แรก BOLOGNA กับอินเตอร์มิลาน ผมให้ต่ออินเตอร์มิลานไปนะ ราคาลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่สองอตาลันตาเจอกับโตริโนอตาลันตาต่ออยู่หนึ่งลูก ผมให้ลองโตริโนไปราคาหนึ่งลูกนะ ส่วนคู่ที่สาม AC MILAN เจอกับโรม่า AC MILAN ต่ออยู่ปอ ผมเลือกให้ต่อ AC MILAN เจ้าบ้าน ส่วนคู่สุดท้ายยูเวนตุสเจอกับนาโปลียูเวนตุสต่ออยู่ครึ่งควบลูก วันนี้ผมให้ลองไปที่นาโปลีนะ ราคาครึ่งควบลูก สี่ทีม อินเตอร์มิลาน โตริโน AC MILAN แล้วก็นาโปลี สี่ทีมตามนี้เลยนะ โอเค สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผมที่ขึ้นไว้ให้นี้นะ scsn นะ มีตัวแอดด้วยนะ scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะ ไม่ว่าบอลไทยบอลนอกการย้ายตัวการ ซื้อตัว หรืออยากถามทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้ก็แอดทิ้งกันไว้นะ เพราะว่าก่อนเตะเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะเนี่ยผมก็จะเช็คข้อมูลอีกที เช็คราคาเช็ค ตัวเจ็บตัวแบนเผลอๆอาจจะมีเพิ่มนะก็จะอัปเดตให้เรียลไทม์ว่าเฮ้ยราคานี้ยังเล่นได้หรือราคานี้ต้องเปลี่ยนฝั่งนะอันนี้ก็แอดเข้ามาไว้นะเรียลไทม์ผมก็จะมีอัปเดตให้หมดนะ อีกสองช่องทางคือทาง Facebook กับ YouTube ก็ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาให้ในทุกๆวันนะก็ฝากกันไว้หน่อยช่อง Soccer Sniper นะใครสะดวกดูที่ Facebook ก็ดูที่ Facebook ใครสะดวกดู YouTube ก็ดู YouTube ตามสะดวกเลยนะ ผมก็จะเอาคลิปโพสต์ไว้ที่ทั้งสองแพลตฟอร์มเลยก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper นะ วันนี้ก็ฝากไว้ตามที่ขึ้นกราฟิกไว้นะสี่ทีม โอเค เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ